หลังจากที่บุรีรัมย์เอาตัวรอดได้สำเร็จนะครับเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแล้วก็สามารถ แบ่งแต้มกับกงอันฮานอยได้เนาะโอ้โห คอมเมนต์ของเวียดนามเนี่ยนะครับขึ้นเฮดใหญ่เลย บอกว่าโหดร้ายเกินไปสำหรับกงอันฮานอยจากเวียดนามนำก่อนและได้เปรียบผู้เล่นในครึ่งหลังแต่สุดท้ายกลับโดนตีเสมอ 1-1 อย่างน่าเจ็บปวดจากจุดโทษเนื่องจากการทำแฮนด์บอลของผู้เล่นต่างชาติกงอันฮานอย และอีกประเด็นที่เขาพูดถึงก็คือไอ้ฮาววันฮาวกลับมาแล้วนะครับตะวันฉายเวียดนามนะ แต่ว่ากลับมาแม่งก็เล่นส้นตีนเหมือนเดิม ต้องบอกเลยนะเกมนี้ถ้าผู้ตัดสินแบบแม่นๆกดหน่อยนะโอ้โหผมว่าเวียดนามแม่งมีใบแดงเหมือนกันนะครับมาดูคอมเมนต์แรกของเวียดนามกันก่อนนะครับเรียกว่าคอมเมนต์แรกมาก็ด่าฮาวกันเลยกลับมาลงปุ๊บยังไม่ทันไรไล่เพชรคู่แข่งโดนใบเหลืองจนได้นะ หรืออีกคอมเมนต์ว่าพวกน้องยังไก่อ่อนมากเล่นคนมากกว่าเล่นทีมสมควรแล้วกระดูกคนละเบอร์คิดจะชนะบุรีรัมย์ยากไปแล้วนี่คนเวียดนามนะ อีกคอมเมนต์บอกว่าปัญหาของกองนั้นคือพละกำลังและจิตใจในการแข่งขันนำก่อนแต่โดนตีเสมอหลายนัดก็เป็นแบบนี้อย่างไรก็ตามรู้สึกว่าสโมสรไทยพอเขาเจอโอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เรียกได้ว่าทำให้เวียดนามฝันสลายอีกครั้งครับผมกำลังพูดถึงการแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนนะโอ้โหแข่งคาบเกี่ยวกับช่วงซีเกมพอดีลุ้น หลายคู่มากแต่ต้องบอกว่าคู่บุรีรัมย์กับกงอันฮานอยต้องหยิบยกขึ้นมาพูดครับเพราะว่าเป็นเกมที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์เองเนี่ยนะครับเจอกับทีมจากเวียดนามสถานการณ์ของกลุ่มนี้น่าสนใจบุรีรัมย์ลงสนามมาแล้วณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะเหลือเชื่อนะ ลงสนาม3เสมอ3นัดอ่ะบ้าไปแล้วผมเองผมก็ยังไม่เชื่อเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะครับเสมอหมดเลยอ่ะ แปลกมากนะครับขณะที่ทางฝั่งของ กงอันฮานอยก็เป็นทีมจากเวียดนามนะครับก่อนหน้านี้2นัดก็คือชนะแล้วก็แพ้มาอย่างละเกม น่าสนใจนะบุรีรัมย์ถือว่าจัดเต็มผู้เล่นเลยครับแนวรุกสุพนัทเหมือนตาบิโซรี่นะครับตรงกลางใช้ปีเตอร์กับโรเบิร์ตซูเนาะ มีสตอโควิชมีธีราทรมีนฤบดินทร์แนวรับเคอร์ติสกูสเคนนี่เคนเนตดูเก้านะครับฮวนอิบิซ่านะครับแล้วก็ใช้ประตูเป็นฉัตรชัย ฝั่งของกงอันฮานอยนะครับเรารู้เราทราบอยู่แล้วนะครับนี่คือศูนย์รวมผู้เล่นระดับทีมชาติเวียดนามนะครับดาวเตะจักรวาลเหงียนกวงไฮอย่างเงี้ยนะครับไอ้ฮาวกลับมาแล้วดังวานฮาวเงี้ยฟิลิปเหงียนเนี่ยแล้วก็มีกลุ่มผู้เล่นนะครับบราซิลที่มีความแข็งแกร่งอ่ะ บอกได้เลยครับว่าเกมนี้เซอร์ไพรส์จัดนะครับเพราะว่ากลายเป็นกงอันฮานอย เล่นดีนะผมบอกเลยว่า อัดบุรีรัมย์อยู่หมัดเลยช่วงต้นน่ะนะครับแล้วก็มาได้ประตูออกนำตั้งแต่นาทีที่10จาก ลีโออาตูนะครับ ยิงขึ้นนำก่อน 1-0 เกมนี้บุรีรัมย์เอาตรงๆนะผมว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่รู้เป็นไรปีนี้บุรีรัมย์ในถ้วยอาเซียนน่ะจริงๆก็ไม่ได้จัดตัวแบบ ไม่ดีนะก็คือจัดตัวแบบเต็มอะนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเล่นไปเล่นมาก็แบบ มันจังหวะสุดท้ายไม่คมอะ ประกอบกับนะกงอานฮานอยภายใต้การนำทัพของมาโนโพกิ้งอ่ะ นะครับก็ เหมือนรู้ไส้รู้พุงที่สโมสรจากไทยด้วยล่ะนะครับก็สู้แบบเต็มที่อ่ะ แต่จุดไคลแม็กซ์สำคัญเนี่ยมันมาอยู่ในช่วงท้ายเกมเลยนะครับท้ายเกมนี่คือดราม่ายืดเยื้อยาวนานแบบงงๆเหลือจะเชื่อนะครับก็กลายเป็นว่า หลังเกมเนี่ยนะครับ ท้ายเกมไม่ใช่หลังเกม มันมีจังหวะที่บุรีรัมย์มาได้จุดโทษต้องบอกก่อนเกมนี้บุรีรัมย์โดนใบแดงด้วยนะคือเป็นเกมที่แบบหนักหนาสาหัสสากรรจ์มากผมคิดว่าบุรีรัมย์ไม่น่าจะกลับมาได้แล้วด้วยซ้ำนะเอาตรงผมว่าโอ้โหถ้ากลับมาได้นี่ถือว่าโคตรเก่งเลยนะครับแต่ก็กลับมาได้นะครับมาได้จุดโทษนะโดนใบแดงก่อนแล้วก็มาได้จุดโทษซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับครับคุณผู้ชมว่าเป็นบิสโซลี่ที่รับหน้าที่สังหารเข้าประตูไปตีเสมอเป็น1-1นะครับตัวผู้เล่นน้อยกว่าด้วยนะครับเพราะว่าผู้เล่นของเวียดนามเจตนาแฮนด์บอลชัดเจนนะเช็ค VAR แล้วเนาะ แต่ว่ามันก็จริงจังหวะหนึ่งช่วงท้ายผมแบบ มันยังติดตาอยู่เลยอ่ะแม่งนักเตะเวียดนามนี่คือมันแบบห้าวจริงนะแม่งโคตรอัปยศเลยแม่งยกตีนให้ศศลักษณ์ไหประโคนแบบยกค้างไว้แล้วมันไม่โดนใบแดงอ่ะผมยังค้างคาเกะจังหวะนี้นะมันควรโดนมากนะแต่มันโดนถากไหลไปไง ก็เลยแบบมองว่าโหแม่งเป็นเกมที่แบบ คือเป็นเกมเดือดอะนะครับไอ้ฮาวก็แม่งก็ห้าวชิบหายแบบ <laughs> ครบครันทุกอย่างจริงๆนะครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับก็เลยจบ90นาทีนะครับเวียดนามที่หวังจะมาบุกชนะบุรีรัมย์เพื่อล้างแค้นนัดชิงงวดที่แล้วเนี่ยทำให้สำเร็จนะครับบุกมาเสมอบุรีรัมย์1-1นะครับกลายเป็น1เกมที่โอ้โห ประเด็น Talk of the Town เยอะมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะคอมเมนต์นะ มีทั้งเรื่องของความช็อกที่ไม่สามารถ โค่นเอาชนะบุรีรัมย์ได้นะครับรวมไปถึงคอมเมนต์เดือดเพราะว่าเกมไม่โคตรเดือดคือมันอะนะครับใครดู2คู่พร้อมกันไปเนี่ยนะครับหรือดู3คู่ดู BG ด้วยก็ได้ BG นี่ก็แบบอกหักเหลือเกินนะเพราะ BG เล่านิดนึงแล้วกัน นำคู่ต่อสู้ 2-0 นะครับแพ้นะครับแพ้ทีมวิเนส 3-2 โอ้โหอย่างเซ็งเลยกลับมาที่เกมบุรีรัมย์กันบ้างนะครับหลังจากที่บุรีรัมย์เอาตัวรอดได้สำเร็จนะครับเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแล้วก็สามารถ แบ่งแต้มกับกงอันฮานอยได้เนาะโอ้โห คอมเมนต์ของเวียดนามเนี่ยนะครับขึ้นเฮดใหญ่เลย บอกว่าโหดร้ายเกินไปสำหรับกงอันฮานอยจากเวียดนามนำก่อนและได้เปรียบผู้เล่นในครึ่งหลังแต่สุดท้ายกลับโดนตีเสมอ 1-1 อย่างน่าเจ็บปวดจากจุดโทษเนื่องจากการทำแฮนด์บอลของผู้เล่นต่างชาติกงอันฮานอย และอีกประเด็นที่เขาพูดถึงก็คือไอ้ฮาววันฮาวกลับมาแล้วนะครับตะวันฉายเวียดนามนะ แต่ว่ากลับมาแม่งก็เล่นส้นตีนเหมือนเดิม <laughs> ต้องบอกเลยนะเกมนี้ถ้าผู้ตัดสินแบบแม่นๆกดหน่อยนะโอ้โหผมว่าเวียดนามแม่งมีใบแดงเหมือนกันนะครับมาดูคอมเมนต์แรกของเวียดนามกันก่อนนะครับเรียกว่าคอมเมนต์แรกมาก็ด่าฮาวกันเลยกลับมาลงปุ๊บยังไม่ทันไรไล่เพชรคู่แข่งโดนใบเหลืองจนได้นะ <laughs> หรืออีกคอมเมนต์ว่าพวกน้องยังไก่อ่อนมากเล่นคนมากกว่าเล่นทีมสมควรแล้วกระดูกคนละเบอร์คิดจะชนะบุรีรัมย์ยากไปแล้วนี่คนเวียดนามนะ <laughs> อีกคอมเมนต์บอกว่าปัญหาของกองนั้นคือพละกำลังและจิตใจในการแข่งขันนำก่อนแต่โดนตีเสมอหลายนัดก็เป็นแบบนี้อย่างไรก็ตามรู้สึกว่าสโมสรไทยพอเขาเจอกับเราเขามีลูกฮึดสู้ยิบตาจนนาทีสุดท้ายนัดนี้กงอันโชคดีแล้วที่ไม่แพ้บุรีรัมย์ <laughs> มาโน่โพกิ้งเนี่ยคนเก็บไว้สัก5 ปีสไตล์การเล่นของเขาดีขึ้นเรื่อยๆเอาเก็บไว้นานๆเลย <laughs> อีกคอมเมนต์ของเวียดนามบอกว่าเล่นเหมือนล้มบอลเลยกงอันฮานอยนะครับอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ยังมีโอกาสเข้ารอบแน่นอนนะครับอีกคอมเมนต์ว่าถ้าบุรีรัมย์ไม่เหลือ10คนมันยิงเราแพ้เละแน่นอน <laughs> จริงผมว่าบุรีรัมย์ถ้าเหลือตัวคมโดนแน่นอนนะอีกคอมเมนต์ว่ายินดีกับวันฮาวเล่นได้ดุดันมาก <laughs> ไอ้ฮาวนี่ผมโคตรหมั่นเคี้ยวมันเลยนะอีกคอมเมนต์บอกว่ากองหน้าวิ่งไม่ไหวแล้วทำไมไม่เปลี่ยนตัวงงมากนะครับอีกคอมเมนต์บอกว่าเกือบแพ้อีกแล้วอะไรวะเนี่ยดูดีทุกอย่างแต่เกือบแพ้บุรีรัมย์นะครับอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าจังหวะเสียจุดโทษไร้สาระมากๆไม่น่าเสียอีกคอมเมนต์บอกเลิกดูกองอันฮานอยเถอะเจอบุรีรัมย์ทีไรจะชนะก็ฝันสลายฝันเปียกทุกที อีกคอมเมนต์บอกโหดร้ายอะไรเล่นน่าเบื่อจะตายนะครับอีกคอมเมนต์ว่านักเตะต่างชาติยิงประตูได้เหมือนจะชนะแต่สุดท้ายเรียบร้อยพูดไม่ออกเลยนะ <laughs> อีกคอมเมนต์บอกว่ามาดูพ่อไอ้ฮาวเลยนะวันฮาวโอ้วันฮาวนี่แฟนคลับเยอะนะอีกคอมเมนต์สิ่งที่ผมสนใจคือวันฮาวลงเล่นครบ90นาทีนั่นคือปาฏิหาริย์มากนะวันฮาวอีกคอมเมนต์บอกว่าโง่เองจะชนะอยู่แล้วโดนตีเสมอไม่ฉลาดเอาซะเลยอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าเวียดนามล้มบอลชัดๆโหดร้ายตรงนี้ถ้าไม่ เสียจุดโทษเนี่ยชนะบุรีรัมย์แน่นอนนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกว่าซื้อตัวต่างชาติเกรดเซินเจิ้นปลอมมาเจอต่างชาติของจริงยังสู้ไม่ได้เลยนะครับอีกคอมเมนต์ว่ามีแต่ตัวแจกนะ อีกคอมเมนต์บอกว่าเมื่อไหร่เราจะชนะบุรีรัมย์สักทีเมื่อไหร่เราชนะไทยสักทีทำไมมันเป็นแบบนี้ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าเกมนี้ เวียดนามโชคดีมากกว่าที่เอาแต้มมาได้บอกตรงๆว่าบุรีรัมย์ก็เล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ภาพรวมของฝั่งกองเชียร์เวียดนามนะครับเรียกได้ว่า อกหักเสียใจฝันสลายสุดๆซึ่ง เอาตัวผมเองนะผมดูเกมนัดนี้อยู่นะดูโดยภาพรวมอ่ะผมว่าพูดถึงเรื่องของมาตรฐานผู้ตัดสินทั้งนิดหนึ่งแล้วกันคือเกมมันเดือดอยู่แล้วมันเป็นเกมคู่ที่รีแมตช์นัดชิงชนะเลิศอ่ะมันเดือดแน่นอนแล้วก็กงอันก็อยากจะวางงานมาสู้อ่ะนะครับงวดที่แล้วเขาแพ้แบบเจ็บปวดไงงวดนี้ก็เลยแบบ อยากจะมาเอาคืนอ่ะแต่ก็เกือบทำได้จริงๆนะซึ่งฝั่งของบุรีรัมย์เนี่ยมันก็แปลกเหมือนกันนะครับคือฟอร์มไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับการเปลี่ยนตัวโค้ชมาแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เป้าหมายตามที่ต้องการนี่น่ากลัวนะน่าสนใจแล้วก็ บุรีรัมย์เกมนี้ก็จัดผู้เล่นได้ดีนะครับแต่สุดท้ายอ่ะผมว่ามันก็เป็นเรื่องสมาธิของนักเตะด้วยเนาะเพราะว่ามันก็มีโฟกัสหลายจุดเหมือนกัน ก็ดีอะที่ไม่แพ้นะครับแต่ก็อาจจะแบบไม่ค่อยดีตรงที่ว่าเล่นในบ้านนะครับบุรีรัมย์น่าจะตบกงงานฮานอยกลับบ้านแบบให้มันแบบฝันสลายหนักไปกว่านี้หน่อยนะแต่ก็เข้าใจได้แหละนะครับแต่ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกและก็มันจริงๆนะครับแต่มันช่วง10-20 นาทีสุดท้าย20 นาทีสุดท้ายอ่ะโทษแล้วโทษอีกมันแบบมันมีแบบลูกแบบลูกที่กึกกักกึกกักเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะกว่าจะจบก็ลากยาวอ่ะคือทีมชาติไทยชุดซีเกมเนี่ยจบไป10 นาทีแล้วคู่นี้มันยังไม่จบเลยแต่ว่ามันมีอะไรหลายอย่างให้ได้ติดตามนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของหลังเกมนะที่บุรีรัมย์ เป็นรองนะเพราะว่าตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่ก็ได้แต้มก็ถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับส่วนกองงานฮานอยก็อกหักฝันสลายกับเวียดนามไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ